สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาตอบหัวข้อกับคำถามที่บอกว่าทำยังไง ในการคุยกันแชทแล้วทำให้เขาชัดเจนมากขึ้น การชัดเจนมากขึ้นมันมีหลายส่วน ไม่ว่าจะเป็นส่วน sense ของคู่ ส่วน sense ของความรัก ส่วน sense ของความคลิกของ chemical ที่มันตรงกัน ส่วน sense เหล่านี้มันจะมีผลกับความรู้สึกของมนุษย์ นะคะ ในการที่จะ เกิดความชัดเจน ฉะนั้นข้อที่หนึ่งก็คือ คุณจะต้องใช้ remember thoughts ในหัวใจของคุณ สื่อสารในด้านที่เป็น ด้านดี เพราะในหัวใจเราจะมีสองส่วนคือด้าน dark กับด้านดี ด้าน dark คือด้านที่เราผิดหวังล้มเหลว หรือความอกหักนั่นเอง อย่าเอามาเปรียบเทียบกับสิ่งใหม่ จงเอาด้านดีด้าน positive positive และเข้ามาสื่อสารแล้วก็ ใช้กระบวนการที่สื่อสารไปแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอย่างเชิงให้เขาพูดให้เขาแบบแสดงออกถึง เจ็ดสิบ เพื่อที่จะดูว่า remember thoughts ของเขา เขาเป็นคน dark หรือเขาเป็นคน positive ด้วย คุณ checklist เขาก่อน ก่อนที่คุณจะอยากให้เขา ชัดเจน นะคะ ข้อที่สองก็คือเป็นผู้หญิงที่รู้ที่อยู่ของตัวเองเสมอ รู้ที่อยู่ของตัวเองเสมอ จำให้ดีนะคะ คนส่วนใหญ่จะตกม้าตายตอนเราไป ไม่รู้ที่อยู่ของเรา ก็จะไปไล่ล่า ไปบ้าระห่ำ ไปเป็นนางมารร้าย ไปแสดง action แบบคิวบู ประมาณจาพนมมาอยู่ในร่างนี้ นั่นคือ เรากำลังจะก้าวเข้าสู่พฤติกรรมของการแบบ ไม่ได้อยู่พื้นที่ตัวเอง แต่กลับไปเป็นพื้นที่ใหม่ที่เรียกว่าพื้นที่แม่ คุณรู้ไหมว่าการทำตัวแบบนั้นคือเข้าไปสู่พื้นที่ของแม่ของเขา มันจึงกลายเป็นว่าจากที่เขาจะรักเขาจะถอยออก เพราะอยู่ใช้พฤติกรรมทางจิตวิทยาผิดไป เพราะฉะนั้นถ้าคุณใช้พฤติกรรมทางจิตวิทยาถูกคุณจะเป็นผู้หญิงที่อยู่ตรงที่ของคุณเสมอ และคุณจะเป็นคนที่รู้ว่าจะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้ด้วยตัวคุณ โดยไม่ต้องรอให้เขาชัดเจน และผู้หญิงแบบนี้เขาจะกลัว ผู้หญิงที่เขาจะไม่กลัวคือคุณจะไปรอถามเขาว่าเป็นยังไงคะ มีสถานะอะไร status อะไร เนี่ย เขารู้ว่าคุณขาดแคลนร้องขอ คุณจะไม่ได้ความชัดเจน ฉะนั้นเมื่อไหร่ที่คุณชัดเจนกับพื้นที่ของคุณมากๆ มันจะทำให้เขารู้สึกว่า คุณทั้งเป็นคนที่แบบเดินในลู่ของตัวเองได้สง่างามจัง มันจะทำให้คนคนนั้นให้คะแนนคุณเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเมื่อมาถึงข้อที่สอง นะคะ ข้อที่สามคุณจะต้องสร้างแรงขับเคลื่อนด้านในของคุณออกมาเยอะๆ ในด้านเสน่ห์ ในด้านความมั่นใจ ในด้าน charming หรือในด้านความแบบ ทำให้คนละเมอ คุณต้องขับเคลื่อนตรงนี้ออกมา อะไรที่เขาว่าดีล่ะ อะไรที่เขาว่าน่ารัก อะไรที่เขาว่ามีแบบ มีการดึงดูดได้คุณทำมันจะดึงดูดได้อีกแล้วให้จำไว้ว่าถ้าคุณมีสามส่วนนี้ผู้ชายจะตีค่าคุณลึกๆว่าคุณครบรสเผ็ดหวานขมเค็มก็คือ คุณเป็นคนที่มั่นใจ เขาจะแปลค่าคุณว่าคุณน่าจะเก่งเรื่องสิบแปดอีกครั้ง ด้วยนอกจากจะทำให้เขากล้าเดินกับคุณแล้วเนี่ยเขาจะดูว่าคุณน่าจะเก่งเรื่องสิบแปดด้วยแบบว่า ครบรส ในความหมายดีเทลนั้นแล้วก็คุณกล้าสบตาคุณมีแววตาที่มั่นใจมี charming มีความแบบเล่นหูเล่นตาเป็นมันจะบ่งบอกว่า เรื่องนั้นสิบแปดอีกครั้งก็จะเก่งอีกครั้งนั่นคือการตีความหมายของผู้ชายและที่สำคัญ อันที่สามก็คือคุณจะต้องดื่มเป็นพอกรุบกริบเข้าสังคมหรือหมายความว่าในที่นี้ก็คือรู้มารยาทของการเข้าสังคม เขาก็จะรู้ว่าคุณวางตัวเป็นคุณมี ดีกรีของการที่แบบเออครบรสในการแปลงสารโดยที่คุณไม่ต้องไปใช้สมองส่วนล่างที่จะเปลืองหรือลงทุนขนาดนั้นนั่นคือวิธีการที่ทำให้เขารู้ว่าแรงขับเคลื่อนด้านเสน่ห์คุณมันเหลือล้นเขาจะชัดเจนมากๆถ้าคุณแอลเป็นแบบนั้น ข้อที่สี่ก็คือสร้างอำนาจต่อรองให้ตัวเองให้ได้ อำนาจต่อรองนั้นคือ แรงขับเคลื่อนที่จะพรุดคำตอบของเขาให้ได้เช่น สมมติว่าคุณคุยกันมานานแล้วแล้วสมมติว่าคุณดูว่าเขาน่าจะมีตัวเลือกและสมมติว่าเขาน่าจะแบบ ไปเรื่อยๆแบบ ไม่โฟกัสที่อยู่ อยู่จะต้องกระตุ้นแรงอำนาจต่อรองขึ้นมาเช่น โฟกัสเขาน้อยลง ชัดเจนกับเขาน้อยลง ตอบคำถามช้าลง หรือมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปจนเขาถามได้ว่าคุณเป็นอะไร คุณทำไมถึงเงียบ หรือคุณทำไมถึงแบบห่างเหิน เป็นปกติได้ไหม ช่วงนั้นแหละคุณก็ใช้อำนาจต่อรองในการถามว่าเอาจริงๆเราเราเราอยู่ในกระบวนการไหน ของ Love Story เอาจริงๆเราอยู่ในกระบวนการเพื่อนเราอยู่ในกระบวนการแฟนเราอยู่ในกระบวนการ เอ่อเรียนรู้กันเราอยู่ในกระบวนการที่จะไปต่อหรือหรือว่าเราอยู่ในกระบวนการที่แบบ เออไม่ชัดเจนหรือคุณยังไม่แน่ใจ เอาตรงๆเนาะให้ให้ความรู้สึกฉันได้ได้มั่นใจว่าฉันจะให้โอกาสคนอื่นดีไหมคะ เอ่อเพื่อฉันจะได้แน่ใจว่า เอ่อชีวิตฉันมันจะต้องมาเสียเวลากับตรงนี้ไหมหรือหรือฉันต้องให้โอกาสตัวเองได้แล้วอะไรเงี้ยฉัน ฉันว่าคุณน่าจะให้คำตอบฉันได้ดีนะคะคุณคือคนเดียวที่ฉันเชื่อว่าคุณจะให้คำตอบฉันได้ดีที่สุดนี่คืออำนาจต่อรอง แล้วคุณก็ทิ้งคำตอบนั้นว่า ให้คุณได้คิดก่อนนะคะไม่ได้ไม่ได้รีบหรอกแต่ว่า คือคือ คุณก็น่าจะรู้ว่าคนแบบฉันมันก็ไม่น่าจะ ไม่มีไม่มีใครสนใจเนาะคุณก็น่าจะรู้ว่าคนแบบฉันน่าจะแบบว่า เออพอไปได้อยู่เนาะพอไปวัดไปวาคุณก็แบบ ฉันก็ถามคุณก่อนนะคะเพราะว่าฉันก็คุยกับคุณมากที่สุดฉันก็ขออนุญาตถามคุณเนาะ ฉันก็เชื่อว่าคุณจะให้คำตอบฉันได้ แบบสวยๆ แน่นอนค่ะ นี่คือวิธีทำให้เขาจะชัดเจนกับคุณไม่ใช่ปล่อยไปตามน้ำแล้วควรจะถามเวลาไหนคะแม่ ถ้าเขาไม่แสดงอะไรเลยไม่ควรเกินสองปี อันนี้คือถามได้ แต่ถ้าช่วงหนึ่งถึงก่อนสองปี คุณจะยังไม่ถามก็ได้คุณจะเลี้ยงไข่เป็นเพื่อนเป็นโค้ชเฟรนเป็นคนคุยไปก่อนได้ แต่ถ้าเริ่มปีครึ่งถึงสองปี คุณทำกระบวนการที่สี่ได้ นะคะแต่ถ้าเป็นช่วงแรกๆอย่าไปเร่งรีบ ห้ามยังไม่ต้องทำอะไร เลี้ยงไปก่อนนะจ๊ะ เลี้ยงไปก่อนนะคะหวังว่าจะเป็นทริคนิดหน่อยมันอาจจะใช้ไม่ได้กับทุกคน แต่อาจจะเป็น หนึ่งในกลเม็ดที่จะทำให้คุณแบบ มี inspiration มากขึ้นนะคะมีแรงบันดาลใจมากขึ้นก็ขอเป็นส่วนหนึ่งให้คุณได้ success ด้านความรักแล้วก็สมหวังในความรักต้นรักเบ่งบานกันทุกคนนะทุกคน ขอบคุณมาก